ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ครับขอบัตรประธานเมืองนะครับที่ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดการ ก่อนที่ลูกหลานทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินจะได้ทำการแสดงขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องเฮาเอ้าจุดพลุเอเลียวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นมาชมการแสดงอย่างเต็มรูปแบบนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับรถยนต์นะครับ บอใบไม้นอนหนูสามห้าหนึ่งสี่ อีซูซุสีขาวเลื่อนรถเอเพิ่นเด้อพี่น้องครับไปเลื่อนรถเอเพิ่นแน่นะครับออกบ่ได้นะครับ อ่ะสักหนึ่งผลงานเพลงครับก่อนที่เราจะได้ทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบ ขอบคุณครับพี่แฟนเพลงพี่น้องนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ลานเพลินแห่งความสุขลานเพลินแห่งความบันเทิงกับพวกเราทีมงานหมอลำยอดเด็ด เพชรลำเพลิน มวลซืนแน่นอนพี่น้องครับ จากวินาทีนี้จนตลอดสอดแจ้ง หมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินขอฝากสื่อฝากเสียงกับพี่กับน้องนะครับขอฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนอีกจากขณะหนึ่งนะครับเวลาแฟนเพลงพี่น้องที่มีการมีงานนะครับอยากได้มหรสพครบงานนะครับไปเสพซองสนองงานงานพี่น้องนะครับ ติดต่อได้หลังเวทีเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจ Facebook นะครับ YouTube หมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินนะครับพี่ละแฟนเพลงพี่น้องครับขอเสียงคนมักมวลให้พี่น้องครับ ส่งความสุขกันต่อด้านหน้าเวทีครับกับพระเอกหมิงสอนชัยกาลสินธุ์เชิญครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อุเทนครับผมพิธีกรสิทธิ์ผู้พี่ครับ วันนี้ครับผมหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับมีพิธีกรรวมกันทั้งหมดสามท่านครับหนึ่งในนั้นคือหมิงสอนชัยกาลสินธุ์ครับรับบทเป็นพิธีกรอีกหนึ่งท่านขอบคุณทีมผู้บริหารทุกท่านครับที่มอบหมายหน้าที่นี้หมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับนี่คืออีกหนึ่งวงหมอลำเป็นทำนองลำเพลินครับพี่น้องครับมือนี้ล่ำเอาล่ำเลืองต่อก่อนทำนองลำเพลินนั่นคือในทองเลืองวรรณคดีไทยแปลงเป็นแบบลำเพลินหมอลำอีสานครับล่ำเลืองแก้วนามาฝากพี่น้องบ้านเฮ้าพี่น้องบ้านหนองแกตำบลหนองแกและพี่น้องบ้านใกล้เคียงทุกท่านหรือว่าจะเป็นพี่น้องอำเภอนะครับผมหรือว่าจะเป็นพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำพูทุกท่านหากท่านยังไม่มีมหรสพสมโภชในงานของท่านสนใจหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับเข้ามาติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาถามเรื่องราคาได้หัวหน้าทีมผู้บริหารคอยว่าเว้าถือคอขอกินฟรีก็ได้เว้าถือคอมาล่ำฟรีก็ได้ว่าแต่ได้ค่าน้ำมันสามแสนหาเท่านั้นล่ะ <laughs> บอกไปน้ำหยอกกันไปพร้อมอย่าถืออย่าซ่าเด้อเมียเด้อที่ช่วงนี้ลูกหลานแต่ละแผนกแต่ละหน้าที่ครับก็กำลังเตรียมความพร้อมและก็จะได้ขึ้นทำการแสดงนะครับผมนำบวาสิเป็นครับหลายๆอย่างหลายๆแนวที่อยู่ในฤดูกาลปีที่สี่มอบสู่สายหูสายตามิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ขออนุญาตครับผมช่วงนี้นะครับผมพี่น้องเจ้าของรถทะเบียนนะครับ งองูบอใบไม้สองสองเจ็ดห้างองูบอใบไม้สองสองเจ็ดห้าชลบุรีครับรบกวนไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับผมงองูบอใบไม้สองสองเจ็ดห้าชลบุรีครับเลื่อนรถด้วยครับ ครับถึงเวลาแล้วครับทุกแผนกทุกหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะนำพาทุกท่านเข้ามาพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงในฤดูกาลปีที่สี่ในค่ำคืนนี้ บริษัทม้าแดงริเวอร์พาร์ทจำกัดรวมกับรถแห่เพชรลำเพลินออสตาร์รวมกับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงสะอ่อนรวมกับค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ดขอนำพาแขกผู้สูงเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงในฤดูกาลปีที่สี่ของหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินได้แล้วณโอกาสนี้เชิญครับ พี่น้องเอ๋ย หมอลำเพชรลำเพลินขอกราบกลม บูชาคุณพ่อกับแม่ ผู้มีใจหักแท้ปู่ทั้งสร้างฝ่ายวิชา ห้อยยางเก่าพ่อกับแม่ก่อไว้ วัฒนธรรมหมอลำอีสานไทย จันลงไว้ลูกย่อยืน ศิลปะยังคงคู่แผ่นพื้น ลำเพิ่นนั้นบ่ห่างหาย สืบห้อยพอวางห้อยแม่ไว้ โบราณเข้าแต่ข้างก่อน ขอขมาบูชาถอน พระคุณเจ้า ลูกย่อไว้ขึ้นเหนือหัวสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
พระคุณพ่อแม่อยากแท้เปรียบปางแม่ทุกพ่อทรมานสู่สงสารเลี้ยงเพียงลูกยา ได้มีวันนี้ได้ยืนบนเวทีสง่าด้วยหยาดเหงื่อแม่พ่อเลี้ยงมาลูกน้องบูชา สำนึก บุญคุณ
แม่มีพระคุณอยู่ในดวงใจ เหนือฟ้า ชายบุญคุณยิ่งใหญ่เทิดไว้กราบกราน พ่อสู้พ่อทนให้ลูกเป็นคนที่ไม่ฝันสองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิตให้ลูกโต มา
วันสวง วันสวงควงถึงขาวแต่แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงมือป้อนนมผ้าห่มห่อกำฝ่ายทางที่พอขยันสู่แม่นสู่ทาง
หวังสร้างหวังเป็นทางให้ลูกไต่หากความจำอยากหายยังจำได้ว่าสุดแนว เติบโตมาแล้วสำนึกบุญคุณบิดามารดา ลูกขอบูชาก่อนที่ชีวาจะทำสิ่งใด ลูกเติบโตมาได้สร้างวงเพชรลำเพลินก้าวตามรอยเดิมแม่พ่อสร้างงานศิลป์ได้มีอาชีพอาชีพของศิลปินชีวิตก็สิ้นลูกขอบูชาแม่พ่อ ลูกขอน้อมไหว้บูชา
รวมสร้างรวมก่อพ่อผู้ใหญ่บ้านบานาชาย
ผู้เคียงกายสร้างให้เป็นวงเพชรลำเพลิน พ่อวิทูลรวมลุยทุกทางเดิน
เอฟซีเพชรลำเพลินสนับสนุนน้อง
ดังเป็นโล บุญคุณแม่พอเลี้ยงบุญคุณแม่พอเลี้ยงร้อยเรียงดวงใจ มาไหว้มาว่าให้เพชรลำเพลินโด่งดังยืนนานเป็นที่กล่าวขานของแฟนแฟนเป็นที่มาของแฟนแฟนขอองค์อินเทพไทยบนฟ้า ข้ามาบูชา สู่คำให้เพชรลำเพลินนานามงามน้อมนำคำสอนบิดามารดาลูกขอบูชาบิดามารดา แม่มีพระคุณอุ่นในดวงใจ เหนือฟ้า ชลาลัยบุญคุณยิ่งใหญ่เทิดไว้กราบราน พ่อสู้พ่อทนให้ลูกเป็นคนมีไฟ มีฝันสองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิต
ให้ลูก โต มา
เหนือฟาก